สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเห็น before and after เมื่อตอนหน้าคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะคะว่าวันนี้เราจะมารีวิวอะไร ไม่หนีไปไหนแน่นอนก็คือจะเป็นตัวปรับสีผิวหรือว่า cc cream ที่กำลังมาในตอนนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เลย นี่ เป็น Body cc Cream นะคะ Filter Seoul cc Cream เป็นตัวที่ขายดีที่สุดของเกาหลีนะคะถามว่าตัวนี้เด่นยังดีกว่า cc cream หรือว่า bb cream Body ทั่วไปในท้องตลาดยังไงนะคะ เขาจะมีเทคโนโลยีเพื่อให้ครีมที่ทานะคะ จัดตัวอย่างเป็นระเบียบบนผิวของเรานะคะทำให้สีผิวเนี่ยเรียบเนียนสม่ำเสมอ ก็จะช่วยปรับสีผิวให้ขาวประมาณ ห้าถึงแปด เท่านะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบออกแดดหรือว่าชอบถ่ายรูปเนี่ย ตัวนี้จะทำให้ผิวเนี่ยดูผ่องมากยิ่งขึ้น ก็ที่สำคัญนะ สีผิวของเราจะไม่เทาเหมือนกับเขาเรียกว่าตัวก่อนๆที่บุ้งเคยลองนะคะ แล้วอย่างตัวนี้เนี่ยเขาจะมีตัว Bright Correcting Serum Moisturizer เอส พี เอฟ สิบห้า นะคะ ซึ่งชาวเกาหลีเขาบอกว่าเขาคิดค้นมาแล้วแหละว่า เอส พี เอฟ สิบห้า เนี่ยกำลังพอดีเลยทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่วอกจนเกินไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมี Whitening Serum อยู่ในตัวนะคะ จะทำให้พอเราทาไปเรื่อยเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็น Body Serum หรือว่า Body Lotion นะคะ ที่จะปรับสีผิวเนี่ยไปเรื่อยๆนะคะ อย่างที่บอกว่ามีสองสีนะคะ มีสีม่วงกับสีเขียว สีเขียวเนี่ยจะเป็น Green Plum Color นะคะ คือจะเหมาะกับสาวๆที่มีผิวค่อนข้างที่จะขาวอยู่แล้ว แต่ว่าอยากจะทำให้ผิวดู bright ดูกระจ่างดูมีออร่ามากกว่าเดิมนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้เป็นสีเขียว ส่วนอีกตัวสีม่วงนะคะ จะเหมาะกับสาวไทยนี่แหละค่ะ ที่มีสีผิวสองสีหรือว่าสีผิวค่อนข้างที่จะออกน้ำผึ้งนิดนึง สีม่วงเราก็จะไปทำไปกลบโทนคล้ำของผิวของสาวๆได้ค่อนข้างดีนะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเอง เดี๋ยวบุ้งจะเปรียบเทียบกันให้ดูแล้วกันระหว่างสี สีเขียวกับสีม่วงนะคะว่าสาวๆคนไหนอยากจะใช้สีอะไรมากกว่ากัน ข้างนี้จะเป็นสีเขียวแล้วกันเนาะ อีกข้างนี้บุ้งจะลงเป็นสีม่วงนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีกลิ่นที่ค่อนข้างหอมเป็นเอกลักษณ์ในตัวเลยนะคะ ก็จะเห็นว่าทางด้านสีเขียวเนี่ยเขาจะให้ความขาวที่เรียกว่าระดับนิดนึงนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีผิวขาวแบบ ขาวออกขาวเลยแหละ ส่วนด้านสีม่วงเนี่ย ก็จะให้ความขาวในระดับที่ค่อนข้างมากกว่า ประมาณประมาณเท่านึงเลยแหละบุ้งคิดว่านะคะ อย่างหนึ่งที่สาวๆจะสังเกตเห็นได้เลยก็คือตัวนี้จะไม่ทำให้ผิววอกจนเกินไปหรือว่าสีผิวเนี่ยกลายเป็นสีเทานะคะ ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะมาทดสอบตัว cc cream ตัวนี้กันนะคะ ทางแบรนด์เนี่ยเขาจะมีเทคนิคมาให้สาวๆนะคะ ว่าวิธีการลง cc cream เนี่ยทำยังไง ซึ่งตัวบุ้งเองเนี่ยก็ลองแล้วก็ถือว่าวิธีการนี้เนี่ย เรียกว่าได้ผลแหละ เพราะว่าถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยเวลาลงเขาจะลงบีบครีมออกมาแล้วลงทาเหมือนแบบ body lotion แบบนั้นเลยแบบนั้นก็ไม่ได้นะคะ เพราะจะทำให้ผิวดูไม่สม่ำเสมอแล้วก็ดูขาววอกจนเกินไป บางทีเราไม่ต้องการให้มันที่จะขาววอกขนาดนี้นะคะ เวลาลงเนี่ยก็แนะนำให้ลงทีละนิดนะคะ วันนี้บุ้งจะใช้สีเขียวนะคะ อยากจะได้สีผิวที่ออกแนวธรรมชาตินิดนึงไม่อยากให้จะไม่อยากที่จะให้ดูขาววอกจนเกินไปนะคะ แล้วอีกเทคนิคหนึ่งนะคะ ที่สาวๆเกาหลีเขานิยมกันมากที่สุดเลย ก็คือผสมตัว cc cream ตัวนี้ หนึ่ง ส่วน แล้วก็ body lotion ที่ใช้อยู่เป็นประจำทุกวันนะคะ หนึ่ง ส่วน ผสมให้ผสมเข้าด้วยกันนะคะ แล้วเราก็ค่อยเอามาทาผิว ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ผิวขาวดูประมาณ สาม ระดับหรือว่าประมาณ สาม เท่านะคะ ของสีผิวจริง แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้ผิวที่ดูผ่องไปเลย หรือว่าต้องการที่จะถ่ายรูปให้ผิวดู bright ๆเนี่ยบุ้งแนะนำให้ลงทีละนิด แบบนี้นะคะ เดี๋ยวบุ้งจะโชว์ให้ดูก็คือการลงตัว cc cream เนี่ยทีละนิด โดยตรงเลยโดยไม่ผสมกับอะไรเลยนะคะ ว่าข้อที่สำคัญก่อนที่เราจะลงนะคะ เราควรที่จะบำรุงผิวหรือว่าผิวของเราเนี่ยควรที่จะมีความชุ่มชื่นมากโดยปกติ หรือว่าเราควรที่จะลง body lotion body serum หรือว่าครีมกันแดดอะไรแบบนี้นะคะ ให้ผิวมีความชุ่มชื้นก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราลงเนี่ยมันจะทำให้ผิวให้ cc cream ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างหนืดนะคะ แล้วจะทำให้ cc cream ไม่สม่ำเสมอนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาทดสอบบริเวณช่วงแขนก่อนเลยนะคะ วิธีการก็แตะแตะไปทีละนิดแบบนี้นะคะ บุ้งจะชอบใช้วิธีแบบการ ลงแบบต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 บนะคะ ให้ทั่วผิวมากกว่า เพราะถ้าทาเนี่ยมันจะเป็นปืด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 นะคะ
하고 싶은 걸 다 보여줄게. 기다린 이 순간 네가 원한 걸 따라 이젠 선택하면 돼. 눈치 보지 말고
สาวๆคนไหนอยากจะถามว่า กันน้ำไหมหรือว่าทาไปเล่นสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะเป็นคราบหรืออะไรไหมตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาแนะนำในช่วงสงกรานต์เลยนะคะเพราะว่าตัวนี้เวลาเหงื่อออกหรือว่าโดนน้ำแล้วเนี่ยจะไม่ไหลไม่เป็นคราบซึ่งโดยปกติ cc cream หรือว่า bb cream ที่ทำให้ตัวขาวพวกนี้เนี่ยแค่เหงื่อไหลนะคะก็จะทำให้รอยเนี่ยเป็นคราบไหลออกมาเป็นย้อยๆนะคะเห็นว่าด้านบนทาเป็น cc cream Filter Seoul นะคะที่คิดว่าผิวเรายังเอออยากได้ให้มันผ่องกว่านี้ขาวกว่านี้พวกแนะนำให้ลงทีละนิดแบบนี้แหละค่ะแล้วค่อยมา เ, เพิ่ม layer ไปทีละระดับนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจะเห็นได้ว่าแตกต่างจากตอนแรกที่มาเลยโอเคนะคะเดี๋ยวพวกจะทำการทดสอบฉีดน้ำนะคะไปที่แขนแล้วดูว่ามันจะไหลหรือเปล่า จะเห็นว่าจะไม่มีคราบขาวๆของตัว cc cream ไหลออกมาเลยนะคะ อุ้ยอันนี้จริงนะคะเพราะว่าเราลองถูดูแล้วอะ มันมันไม่เป็นคราบเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยสาวๆที่อยากจะทาผิวขาวผ่องออกไปแบบเจอแดดแล้วก็เล่นน้ำโดยที่ผิวยังขาวอยู่นะคะลองใช้ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ถ้าพูดเรื่องถึงความ drop ของสีผิวเมื่อโดนน้ำแล้วพอเทียบกันแล้วนะคะก็ไม่ได้ drop ลงไปมากนะคะ แต่ก็คือเหมือนกับว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า จะทาไปว่ายน้ำไปเล่นสวนน้ำอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าแช่น้ำนานๆอันนี้หลุดแน่นอนนะคะเพราะว่าคงจะไม่มี cc cream หรือว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่โปะลงมาบนผิวแล้วไม่มีหลุดนะคะรองพื้นเรายังหลุดเลยเนาะนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปทดสอบตรงกลางแดดให้ดูแล้วกันนะคะเพราะว่าทางแบรนด์เขาเคลมมาบอกว่ายิ่งออกแดดเนี่ยผิวจะยิ่งผ่องดูสวยมากดูส่วนราคานะคะตัวนี้จะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะมีขายที่ Watsons ทั่วไปเลยซึ่งเขาจะมีโปรโมชั่นอยู่มั้งตอนนี้น่าจะเหลือประมาณหลอดละสามร้อยกว่าบาทนะคะยังไงก็ลองไปดูนะคะเป็นตัวเลือกในการทำให้ผิวใสในช่วงสงกรานต์นี้นะคะก็เป็นอีกตัวที่เรามาแนะนำกันนะคะก็ยังไงก็ลองตัดสินใจดูนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
Touch my body, body. Touch my body, body. Touch my body.